ผู้ชมท่านผู้ฟังและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาขึ้นเขา นะฟดทดเฟืองท้ายแล้วดียังไงนะครับ หนึ่งนะครับรถเบาสองประหยัดนะครับต่อเกียร์เกียร์ทุกเกียร์จะต่อกันเลย ปกติ หนึ่งจุดเก้า นะครับปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเก้า เนี่ยจะ เกียร์จะ drop เวลาเราต่อเกียร์ นะครับเวลาเราต่อเกียร์เดี๋ยวแป๊บนึงซูมไป นะเวลาเราต่อเกียร์เนี่ยเกียร์มันจะเครื่องจะดับหรือว่าขึ้นเขาเนี่ยโห บอกได้เลยครับว่าเกียร์ตกเกียร์ถอยแน่นอนรอบตกรอบถอยแต่เครื่อง หนึ่งจุดเก้า แรงอยู่แล้วนะครับแต่นี้เราทดแรงบิดมาหาแรงม้านะครับทดให้มันเออ smooth กัน คือทดไปแล้วเนี่ยเกียร์ทุกเกียร์เนี่ยคือแบบจะจะต่อกันหมดครับรอบก็จะยาวขึ้นนะครับ เดินได้ยาวขึ้นนะครับ ไม่มีคำว่าหมดไวครับคือแบบมีไม้เท่าไหร่คือจมครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นรถเดิมรถแต่งรถซิ่งอะไรได้หมดครับประมาณนี้ อย่างนี้เดี๋ยวผมจะ เอ่อไปขึ้นเขาให้ดู ว่าขึ้นสบายขนาดไหนนะครับไปเดี๋ยวพาไปดูกันครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับเขาเนี่ย สูงกว่ายังไงล่ะชันนะครับ มันมันสูงแล้วมันชันมันมันไม่ใช่ว่าเนี่ยครับดูดีๆนะมันชันนะ นะครับชันมาก เวลาเรา เออเวลาเราขึ้นเขาเนี่ย ถ้าทื่นอย่างเงี้ยถ้าเกียร์ถ้าเป็น หนึ่งจุดเก้า ตัวเดิมๆนี่จะคานอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้คานขึ้นนะสบายๆอันนี้ยังไม่ได้เหยียบ นะฟังเสียงเครื่องแทบไม่ได้ยิน นะครับอันนี้คานขึ้นถ้าเหยียบได้เนี่ยเหยียบก็มาเลยครับ เนี่ย อย่าเหยียบมาเลย ดูดิ เนี่ย <laughs> ซิ่งขึ้นเขาอะ <laughs> นะครับประมาณนี้ก็ เอ่อมันอยู่ที่อัตราทดครับนะครับก็ดียังไงก็ประหยัดครับประหยัดดูภูเขาสูงมาก ประหยัดกว่าเดิมเยอะเราไม่ต้องแบบโหทรมานขึ้นเขาอะนะ คือแบบทุกเขาอันนี้สูงนะเขานี่สูงนะครับบอกไว้ก่อนสูงชันไม่มีการต่อ ไม่มีการต่อที่ว่าไม่มีให้พักรถเลยอะคือแบบขึ้นขึ้นขึ้นอย่างเดียวคือขึ้นอะ แล้วสูงชัน นะครับอันนี้ชันนะดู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 ดีๆ ชันนะครับ ชันนะ นะครับ ชันมาก โอ้เกียร์หนึ่งธรรมดาไปนี่เกียร์สองแม่งเลย นี่ครับ เกียร์สองไปเลยเนี่ย ฮะขึ้นเขาอ่ะวีโก้ริวไออ่ะ <laughs> นะครับคือแบบถ้าไล่ไล่เฟืองท้ายไปแล้ว หนึ่งจุดเก้าเนี่ยคือรอบจะยาวขึ้นครับ มีเท่าไหร่นี่คือแบบมาเหอะเขาเขวคือทางตรงทางตรงมาได้หมดนะครับ เขาเรียกว่าลดทดแรงบิดมาหาแรงม้าครับ นะครับทดตอนนี้เราก็ใส่เกียร์หกได้หมดละปกติเราใส่เกียร์หกนี่มันจะถอยตื้อเลยครับ อันนี้เราทดไล่เฟืองท้ายไปแล้วเนี่ยมันจะขับสนุกขับสบายประหยัดน้ำมันครับเนี่ยขึ้นเขาเนี่ยสูงไหมล่ะเนี่ยดูดิมันชันอย่างเดียวอะเขาอะมันไม่มีที่พักรถนะ นะครับไม่ได้มีที่พักรถนะ ดูดีๆอันนี้ขึ้นมาก็มาถึงพระนะครับ สูงไม่สูงพระอยู่บนยอดเขาอะเนี่ย นะครับพระอยู่บนยอดเขาอะสูงมากครับชันมากนะครับ นะครับแล้วยางไม่ใช่ยางเล็กนะผมบอกไว้ก่อนนะยางไฮแลนเดอร์อยู่นึงเป็นยางสองสี่ห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบ อาร์ สิบหกครับเป็นลายนี้เป็นลายไฮแลนเดอร์แหละ นะครับ ขับขึ้นเขาสบายนี่ครับ ประมาณนี้ ยางสองสี่ห้านะ ครับสองสี่ห้า ใครสนใจก็โทรมาได้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนรับเฟืองท้ายถ้า turn สี่พัน ถ้าไม่ turn ห้าพันห้ารับประกันสามเดือนนะครับ ขับดีขับสนุกแน่นอนครับมาดูทางลงกันชันไม่ชันนะ ชันมากแบบสูงอ่ะสูงแบบ แบบดิ่งหิวนะครับดูนะดูนุ่นวัดนะครับดูดิ่งดิ ดูดิ่งดูความดิ่ง คือแบบเขาไม่ได้เลี้ยงนะไม่ได้เลี้ยงแบบค่อยๆขึ้นนะแบบชันขึ้นเลยนะดูดิ <laughs> ความสูงอะครับดูขึ้นสบายๆเลยครับ ไม่ต้องไปเคสรอบอะไรมากครับ นะครับ ขึ้นแบบสบายๆเลย เขาชันครับชันชันมาก แล้วไม่มีที่พักให้พักรถด้วยนะครับเดี๋ยวผมผมพาไปดูทางเรียบ ทางเรียบกันว่ามันจะต่อยอดมันจะลอยลำยังไงเดี๋ยวคุณ จะได้เข้าใจครับว่าเออใส่ไล่เฟืองท้ายมาแล้วมันดียังไงประมาณนี้ นะครับดูดูดูทางลงนะทางขึ้นอาจจะไม่ชัดเมื่อกี้ดูทางลง โคตรโคตรชันนะครับดูดิดูหนาอย่างกระเหวแล้วดูดิ <laughs> ดูดิสูงไหมล่ะ คือดอยสุเทพนี่ชิดซ้ายเลยครับไม่ได้สูงอย่างนี้ดอยสุเทพอันนี้สูงชันครับ สูงเลี้ยงเลี้ยงให้มีพักที่พักรถแต่อันนี้สูงแบบ สูงทีเดียวเลยไม่มีที่พักคือต่อยอดต่อเนื่องครับเนี่ยประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูทางตรงระยะลอยลำกันดีกว่าแล้วเวลาเราชะลอเนี่ยครับเราต่อเกียร์ไปได้เลย ปกติเนี่ยโหต้อง slow มาเกียร์สองแต่นี่สามไปได้เลยนะครับออกตัวก็เกียร์สองสบายๆนะครับเนี่ยเบาๆพิ้วๆเลย นะครับไม่ลำบาก ขับสบายครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดู อ่าระยะลอยลำกัน นะครับอันนี้ boost นี่ boost กันการลอยลำ นะครับเดี๋ยวผมจะดูให้ดูว่าเทอร์โบไม่ทำงานเลยนะครับ เดี๋ยวให้มันลอยลำก่อน <coughs> เดี๋ยวให้มันลอยลำก่อนอ่ะอันนี้อันนี้เหยียบส่งส่งรถ อ่าเรียบร้อยลอยละนะครับลอยแล้วนะนี่อยู่ที่ร้อย นะครับลอยแล้วเนี่ย ลอยวินวินเลยครับ นะครับลอยวินวินเลย นะครับ แล้วเทอร์โบไม่ทำงานเลยนะครับไหลไปเรื่อยๆครับ ไหลไปแบบเพลินๆเลยครับขับเพลินๆอ่ะ ขับแบบประหยัดนะครับ หรือว่าอย่ามีใครดันก็ได้ก็เหยียบทีหายครับ เหยียบทีหายครับไม่ว่าจะรุ่นอะไรอ่ะนะครับ เดิมๆนี่สวนหมดครับนะถ้าแต่งนี่ยิ่งแรงนะครับถ้าไล่เฟืองท้ายเนี่ยนะระยะสั้นๆสองร้อยอ่ะแป๊บเดียวทะลุไมล์เลยครับ นะครับ อันนี้เนี่ยครับเห็นไหมเทอร์โบแทบไม่ทำงานเลยอยู่ที่ร้อยสิบ นะ เนี่ยครับอยู่ที่ร้อยสิบนะเทอร์โบไม่ทำงานเลยนะ อ่า เนี่ยอันนี้อันนี้เหยียบ เนี่ยอ่ามีเสียงเซิร์ชอันนี้เดิมๆนะครับรถเดิมๆนะ นะครับรถเดิมๆถ้ายังถ้า remap แก้วามาด้วยไล่เฟืองท้ายเนี่ยโห ไม่มีถนนวิ่งครับจริงเพราะว่าผมทดแรงบิดไปหาแรงม้านะครับ นะครับทดแรงบิดไปหาแรงม้ามันจะเข้ากันหมดเลยหนึ่งถึงหกเนี่ย เราไม่ต้องไปต่อเกียร์เยอะสมมติเข้าโค้งชะลออยู่ที่สี่สิบเนี่ยเราสามารถที่จะต่อเกียร์สามไปได้เลยนะครับ ที่จะต่อเกียร์สามไปได้เลยไม่ต้องไป เอ่อ drop ถึงเกียร์สองอะไรประมาณนี้ขับง่ายขับสบายครับ ก็ถ้าไม่ดีจริงสองพันยี่สิบเขาคงไม่ทดมาหรอกครับ <laughs> นะครับสองพันยี่สิบนะครับก็ทดมาใหม่หมดแล้วอัตราทดเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ก็ ถ้าไม่ดีจริงก็ ยินดีเลยครับนะครับยินดีคืนนะครับก็รับประกันเนี่ยว่าดีจริงครับไล่มาแล้วหลายคันเลย ลอยลำบรรทุกหนัก อะไรมาเหอะนะครับขึ้นเขาสเต็ปขึ้นเขาสเต็ปหลังถนนสเต็ปซิ่งได้หมดครับเดี๋ยวไล่ให้ นะครับสเต็ปที่ว่าใครมาดันท้ายก็เหยียบทีหายครับระยะห้าร้อยเมตรสองร้อยบวกก็มีทำไปแล้วนะครับ ก็ท่านใดที่ว่าสนใจก็โทรมานะครับ หนึ่งจุดเก้า ไล่เฟืองท้ายก็มีข้อดีก็คือหนึ่ง ต่อเกียร์ดีประหยัดน้ำมันขึ้นเขาสบายขับสบายนะครับ ขับสบายขึ้นกว่าเดิม หลายเท่าอ่ะเหมือนได้รถใหม่อีกคันนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้ หรือว่า มิว เอ็กซ์ มิวเซเว่นรับไล่หมดครับนะแต่ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยถ้าว่าไม่ไล่เนี่ยขับลำบากครับเพราะว่าเกียร์มันต่ำ เกียร์มันต่ำมากแล้วก็ขับยากมากครับ ก็ท่านใดสนใจก็ประมาณนี้เดี๋ยวระยะสั้นๆนะเดิมๆนะระยะสั้นๆแค่หอมปากหอมคอพอ นะครับระยะสั้นๆดูไม่ แต่รถมันเยอะไม่อยากลองให้ดูหรอกครับ ภายในระยะไม่กี่ร้อยเมตรก็ร้อยหกร้อยสี่ละ รอบมันจะยาวขึ้นครับรอบมันจะยาวขึ้น ร้อยหกละพอครับนี่ไวไหม โอ้รถมันจะลอยเอาดิ <laughs> ยางมันใหญ่ นะครับประมาณนี้ถ้าใคร สนใจก็โทรมาสอบถามหรือว่านั่นได้นะครับ คือรับประกันว่าประหยัดแน่นอนไม่ต้องกลัวเห่าหอนครับงานเนียนๆครับทุกคันไปงานเนียนๆหมดก็ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe เพื่อรับชมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ